สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอ้ย เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย นี่มันผลอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เวนอมเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิหรือบิ๊กมัม <laughs> แล้วเดินแล้วชอบจริงๆเลยพวกชอบโชว์ผลเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Blox Fruits ในอัปเดตที่ สิบเจ็ด นะคุณผู้ชม อ่า มันเพิ่งอัปเดตมาวันนี้ตอนตอนเที่ยงเลยนะ แล้วผมก็เพิ่ง ลงดันผลทรายเสร็จนะ มันก็จะมีทั้งหมด ห้า skill เลยนั่นเองนะ วันนี้ผมจะรีวิวผลทรายตื่นนั่นเองนะ แล้วก็อาจจะทำคลิปสอน combo อะไรด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังคิด combo ไม่ออกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ skill Z เลยดีกว่านะเอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปหาหามอนก่อน นี่ skill แรกนะคุณผู้ชม มันก็จะเป็น skill อ่า skill มันจะคล้ายๆ skill อันเดิมเลยนะ แต่ว่าระยะมันจะไกลกว่าเดิมนะคุณผู้ชม ปึ๊บ นี่ มันจะไกลไกลมากเลยนะ แล้วก็ damage ก็จะเท่าไหร่ไม่รู้ดูไม่ทันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาปล่อยให้ดูอีกรอบเลยดีกว่านะ ดูว่ามันจะไกลเท่าไหร่นะ เฮ้ย ปึ๊บ ก็ระยะคือไกลไกลไกลกว่าตอนที่ยังไม่ตื่นเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill X เลยดีกว่าเอ้ย ตีไม่เข้าอะดิ โอเค skill X มันก็จะเป็น skill ประมาณนี้นะ นี่ <laughs> แล้วก็โดน โดนทรายกบเลยนะ แล้วก็ระเบิดออกมาแบบนี้นะ อ่า skill เมื่อกี้มันมันดีสำหรับ combo ต่อคอม combo แบบเอาหมัดไปต่อยอะไรอย่างงี้มากเลยนะ เพราะว่าเราก็สามารถตีได้นะตอนมัน นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะ แล้วก็พุ่ง เอา <laughs> เอาพุ่งไม่โดนเหรอเอาไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill C เลยดีกว่านะคุณผู้ชม skill C มันจะเป็นพายุทรายนะ มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไร นี่ อันนี้ผมจะปล่อยไปไปไกลๆนะ ปึ๊บ เห็นไหมพายุมันก็จะขยับขยับไปข้างหน้านิดนึงนะ อันนี้คือขยับไปสุดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วถ้าสมมุติเรา ให้เดี๋ยวผมรอรอ skill ก่อนดีกว่า นี่นะ สมมติผมปล่อยไว้ใกล้ๆนะ ปึ๊บ นี่ มันก็จะอยู่นิ่งๆเลยนะพายุทรายอะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill skill V เลยดีกว่านะ มันจะเป็น skill คือแบบอลังการมาก ผมชอบเอฟเฟกต์มันมากเลย มันจะแบบ <laughs> เหมือนคนหน้ามืดอะแบบอยู่ๆก็วูบอะ นี่นะ skill มันก็จะเป็น skill หมูนั่นเองนะ นี่สองตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์วันนี้นะ <laughs> อย่ามายุ่งรีวิวอยู่ ระเบิด นี่นะมันก็จะประมาณนี้เลยนะ เอฟเฟกต์เรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะ โอเค แล้วก็ยังเอ้ยยังยังมีอีก skill หนึ่งนะ ก็คือ skill F นั่นเอง มันก็จะเป็น skill บินนะคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่า มันเร็วกว่าเดิมเหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็เออขาคุณผู้ชมจะหายไปเลยน่าจะกลายเป็นทรายไปนั่นเองนะ แต่ผมว่ามันมันก็น่าจะบินเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะ ใช่แล้ว โอเค คลิปทั้งหมดก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye